เฮ้ย มีคนได้ยินมาว่าจะมีงานแต่งของโดโรธีกับผู้ตรวจการเหรอเนี่ย หรือว่ามันคือเรื่องจริง คุณคิดผิดแล้วแหละ อย่างฉันจะเหมาะสมกับเธอได้อย่างไร ฮ่าคุยนอกเรื่องเฉย กลับไปเข้าเรื่องกันดีกว่า วันนี้จะมารีวิวเอเจนต์ SSR โดโรธี ปรารถนาพันธนา
調査官のお味は甘くてかぐわしいのかしら。それとも渋くて生臭いのかしら。
อย่าลืมกดติดตามเพื่อมีโอกาสสุ่มได้ costume ดีๆนะคะ จะว่าไป costume โดโรธีก็สวยเช่นกัน โดโรธีเบลออสเตรเลียนมิงสาย debuff พาโทสสีแดง ซึ่งมี skill ดังนี้ skill passive น้ำสีโลหิต เน้นเอาชีวิตรอด skill 1ระบำดอกกุหลาบ เน้น damage เป้าเดี่ยว skill 2คำสาปเงากระดูก เน้น damage หมู่และต่อเนื่อง และ skill ท่าไม้ตายพิพากษาผู้ล้างแค้น เน้น damage หมู่สำหรับโดโรธีสามารถเปิดให้รับสมัครอีกครั้งในวันนี้ จนถึงวันที่ 23 กรกฎาคมนี้ มาพร้อมกับ costume ใหม่ พันธะแห่งกุหลาบ costume เจ้าสาวแสนสวย อย่าลืมไปเจอกับน้องได้เลย